หลวงปู่ดู่ พรหมปัญโญในเรื่องท่านเป็นดุจพ่อและเรื่องหลวงปู่ดู่กับครูอาจารย์ท่านอื่นหลวงปู่ดู่ท่านเป็นดุจพ่อของลูกศิษย์ทุกๆคน เหมือนอย่างที่พระกรรมฐานสายพระอาจารย์มั่นเรียกหลวงปู่มั่นว่าพ่อแม่ครูอาจารย์ซึ่งถือเป็นคำยกย่องอย่างสูงเพื่อให้สมฐานะอันเป็นที่รวมแห่งความเป็นกัลยาณมิตรหลวงปู่ดู่ท่านให้การต้อนรับแขกอย่างเสมอหน้ากันหมดไม่มีการแบ่งชั้นวรรณะท่านจะพูดห้ามปรามหากมีผู้มาเสนอตัวเป็นนายหน้าคอยจัดแจงเกี่ยวกับแขกที่เข้ามานมัสการท่านถึงแม้จะด้วยเจตนาดีอันเกิดจากความห่วงใยในสุขภาพของท่านก็ตามเพราะท่านทราบดีว่ามีผู้ใฝ่ธรรมจำนวนมากที่อุตส่าห์เดินทางมาไกลเพื่อนมัสการและซักถามข้อธรรมจากท่านหากมาถึงแล้วยังไม่สามารถเข้าพบท่านได้โดยสะดวกก็จะทำให้เสียกำลังใจ นี้เป็นเมตตาธรรมอย่างสูงซึ่งนับเป็นโชคดีของบรรดาศิษย์ทั้งหลายไม่ว่าใกล้หรือไกลที่สามารถมีโอกาสเข้ากราบนมัสการท่านได้โดยสะดวกหากมีผู้สนใจการปฏิบัติกรรมฐานมาหาท่านท่านจะเมตตาสนทนาธรรมเป็นพิเศษอย่างไม่เห็นแก่เหน็ดเหนื่อยบางครั้งหลวงพ่อก็มิได้กล่าวอะไรมากเพียงการทักทายศิษย์ด้วยถ้อยคำสั้นๆเช่นอ้าวกินน้ำชาสิหรือว่าไงเป็นต้นเท่านี้ก็เพียงพอที่ยังปิติให้เกิดขึ้นกับศิษย์ผู้นั้นเหมือนดังหยาดน้ำทิพย์ชโลมให้เย็นฉ่ำเกิดความสดชื่นตลอดร่างจนถึงจิตถึงใจ หลวงปู่ท่านให้ความเคารพในองค์ปู่ทวดอย่างมากทั้งกล่าวยกย่องในความที่เป็นผู้มีบารมีธรรมเต็มเปี่ยมตลอดถึงการที่จะได้มาตรัสรู้ธรรมในอนาคตให้บรรดาลูกศิษย์ทั้งหลายยึดมั่นและหมั่นระลึกถึงโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อติดขัดในระหว่างการปฏิบัติธรรมหรือแม้แต่ประสบปัญหาในทางโลกท่านว่าหลวงปู่ทวดท่านคอยจะช่วยเหลือทุกคนอยู่แล้วแต่ขอให้ทุกคนอย่าได้ท้อถอยหรือละทิ้งการปฏิบัติหลวงปู่ดู่กับครูอาจารย์ท่านอื่นในระหว่างปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบ ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ได้มีพระเถระและครูบาอาจารย์หลายท่านเดินทางมาเยี่ยมเยียนหลวงปู่ดู่เช่น หลวงปู่บุตรดาถาวโรวัดกลางชูศรีเจริญสุขจังหวัดสิงห์บุรีท่านเป็นพระเถระซึ่งมีอายุย่างเข้า เก้าสิบหก ปีก็ยังเมตตามาเยี่ยมหลวงปู่ดู่ที่วัดสแกถึงสองครั้งและบรรยากาศของการพบกันของท่านทั้งสองนี้เป็นที่น่าประทับใจผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์อย่างยิ่งเพราะต่างองค์ต่างอ่อนน้อมถ่อมตนปราศจากการแสดงออกซึ่งทิฏฐิมานะใดๆเลยแป้งเสกที่หลวงปู่บุตรดาเมตตามอบให้หลวงปู่ดู่ท่านก็เอามาทาที่ศีรษะเพื่อแสดงถึงความเคารพอย่างสูงพระเถระอีกท่านหนึ่งซึ่งได้เดินทางมาเยี่ยมหลวงปู่ดู่ค่อนข้างบ่อยครั้งคือหลวงปู่โง่นโสระโยวัดพระพุทธบาทเขาลวกจังหวัดพิจิตรท่านมีความห่วงใยในสุขภาพของหลวงปู่ดู่อย่างมากโดยได้สั่งให้ลูกศิษย์จัดทำป้ายกำหนดเวลารับแขกในแต่ละวันของหลวงปู่ดู่ เพื่อเป็นการถนอมธาตุขันธ์ของหลวงพ่อให้อยู่ได้นานๆ แต่อย่างไรก็ดีไม่ช้าไม่นานหลวงปู่ดู่ท่านก็ให้นำป้ายออกไปเพราะเหตุแห่งความเมตตาที่ท่านมีต่อผู้คนทั้งหลาย ในระยะเวลาเดียวกันนั้นครูบาบุญชุ่มญาณสังวโร วัดพระธาตุดอนเรืองท่านเป็นศิษย์ของหลวงปู่โง่นโสรยาก็ได้เดินทางมากราบนมัสการหลวงปู่ดู่สองครั้งโดยท่านได้เล่าให้ฟังภายหลังว่า เมื่อได้มาพบหลวงปู่ดู่จึงได้รู้ว่าหลวงปู่ดู่ก็คือ พระภิกษุชราภาพที่ไปสอนท่านในสมาธิในช่วงที่ท่านอธิษฐานเข้ากรรม ปฏิบัติไม่พูดเจ็ดวันซึ่งท่านก็ได้แต่กราบระลึกถึงอยู่ตลอดทุกวัน โดยไม่รู้ว่าพระภิกษุชรารูปนี้คือใครกระทั่งได้มีโอกาสมาพบหลวงปู่ดู่ที่วัดสแกเกิดรู้สึกเหมือนดังพ่อลูกที่จากกันไปนานๆแม้ครั้งที่สองที่พบกับหลวงปู่ดู่หลวงปู่ดู่ก็ได้พูดสอนให้ท่านเร่งความเพียรเพราะหลวงพ่อจะอยู่อีกไม่นานครูบาบุญชุ่มยังได้เล่าว่าท่านตั้งใจจะกลับไปวัดสแกอีกเพื่อหาโอกาสไปอุปถากหลวงปู่ดู่แต่แล้วเพียงระยะเวลาไม่นานนักก็ได้ข่าวว่าหลวงปู่ดู่มรณภาพยังความสลดสังเวชใจแก่ท่านท่านได้เขียนบันทึกความรู้สึกในใจของท่านไว้ในหนังสืองานพระราชทานเพลิงศพหลวงปู่ดู่ตอนหนึ่งว่าหลวงปู่ท่านมรณภาพสิ้นไปเปรียบเสมือนดวงอาทิตย์ที่ให้ความสว่างส่องแจ้งในโลกดับไป อุปมาเหมือนดังดวงประทีปที่ให้ความสว่างไสวแก่ลูกศิษย์ได้ดับไปถึงแม้พระเดชพระคุณหลวงปู่ได้มรณะไปแล้วแต่บุญญาบารมีที่ท่านแผ่เมตตาและรอยยิ้มอันอิ่มเอิบยังปรากฏฝังอยู่ในดวงใจอาตมามิอาจลืมได้ถ้าหลวงปู่มีญาณรับทราบและแผ่เมตตาลูกศิษย์ลูกหาทุกคนขอให้พระเดชพระคุณหลวงปู่เข้าสู่พระนิพพานเป็นอมตะแด่ท่านเทอญกระผมขอกราบคารวะพระเดชพระคุณหลวงปู่ดู่พรหมปัญโญด้วยความเคารพสูงสุดนอกจากนี้ยังมีพระเถระอีกรูปหนึ่งที่ควรกล่าวถึงเพราะหลวงปู่ดู่ให้ความยกย่องมากในความเป็นผู้มีคุณธรรมสูงและเป็นแบบอย่างของผู้ที่มีความเคารพในพระรัตนตรัยเป็นอย่างยิ่งซึ่งหลวงปู่ดู่ได้แนะนำสานุศิษย์ให้ถือท่านเป็นครูบาอาจารย์อีกท่านหนึ่งด้วยนั่นก็คือหลวงพ่อเกษมเขมโกแห่งสุสานไตรลักษณ์จังหวัดลำปาง